มากี่คนอะเนี่ย
อ๋อ สองคนครับ
อ๋อสองคน เอาเชิญตามสบายหาที่นั่งได้เลยครับ เชิญ
แต่เขาไม่ชอบนี่ที่ที่นี่อาหารอร่อย โอ้โหประจำแอบมาประจำนี่นี่น้องไก่ทอดเห็นไหม โอ้โหได้ทั้งนั้นเลยใช่ใช่ใช่อีสานเออเห็นไหม อ๋อละ
ก็อร่อยนะคะ
ไม่ ไม่ไม่น้องน้องจ๋าไม่พอดีพี่ติดประชุมนะจ๊ะพอดีพี่ติดประชุมแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยมาใหม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรหนู
ความสำเร็จของธุรกิจภัตตาคารในการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มนั้น นอกจากรสชาติของอาหาร บรรยากาศของภัตตาคาร และวิธีการบริการแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างก็คือ บุคลิกภาพของพนักงานบริการค่ะ อย่าลืมนะคะ บุคคลแรกที่จะเชื้อเชิญ หรือว่าขับไล่ลูกค้าออกไปจากร้าน ก็คือพนักงานบริการนั่นเองค่ะ ดังนั้นด่านแรกที่จะสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า ก็คือบุคลิกภาพของพนักงานภัตตาคารค่ะ พนักงานภัตตาคารเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่จัดปรุงและบริการอาหารแก่ลูกค้า ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจถึงความปลอดภัยของลูกค้าจากอาหารที่บริการ พนักงานบริการทุกคนจึงต้องปฏิบัติตามนี้ การรักษาอนามัยส่วนบุคคล เรื่องของการรักษาความสะอาดทุกส่วนของร่างกาย เป็นสุขบัญญัติพื้นฐานที่ต้องปฏิบัติ โดยมีการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ซักรีดอย่างสะอาด รักษาสุขภาพของปากและฟัน รักษาความสะอาดผม และเก็บหรือรวบผมให้เรียบร้อยขณะปฏิบัติงาน รวมทั้งรักษาความสะอาดใบหน้าและร่างกาย และที่สำคัญควรมีการตรวจรักษาสุขภาพเป็นประจำทุกปี หากป่วยไข้ควรลาหยุดงานจนกว่าจะหาย แล้วจึงมาปฏิบัติงานต่อ การรักษามารยาทในการให้บริการ บุคลิกภาพที่ดีของพนักงานภัตตาคาร ลูกค้าอาจสังเกตได้จากมารยาทในการให้บริการ ดังนั้นพนักงานบริการไม่ควรคุยกันระหว่างปฏิบัติงาน ไม่แสดงพฤติกรรมอันขาดสุขอนามัย เช่นล้วง แคะ แกะเกา การไอและจามต่อหน้าลูกค้า และการบริการอย่างถูกหลักอนามัย พนักงานบริการต้องเรียนรู้ถึงขั้นตอนการบริการอาหารและเครื่องดื่มอย่างถูกวิธี โดยคำนึงถึงความสะอาดและน่ารับประทานของอาหารที่จะนำไปเสิร์ฟตลอด